สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 26 เมษายนครับ 2568 นะครับวันนี้ก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลายคู่นะแล้วก็มี FA ครับรอบรองชนะเลิศ 1 คู่นะสำหรับพรีเมียร์ลีกก็จะมีเชลซีเอเวอร์ตันนะอันนี้เชลซีก็ต้องรีบเตะเพื่อที่จะ ทำแต้มให้ติดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับไบรตันเวสต์แฮมนะนิวคาสเซิลนะครับอิปสวิชโอ้โห ก็น่าจะยิงกันระเบิดระเบ้อนะเซาท์แฮมป์ตันฟูลแลมแล้วก็วูฟแฮมป์ตันเลสเตอร์แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็คงจะเป็นช่วงประมาณ 5 ทุ่ม 15 นาทีครับฟุตบอล ถ้วยที่ขลังที่สุดในโลกถ้วยที่เก่าแก่นะครับ FA ครับรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกัน อินซีผงาดฟ้านะปราสาทเรือนแก้วแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็จะเจอกับลูกทีมของพี่อูไนเอเมรี่แอสตันวิลล่า นะครับโอ้โหสองทีมนี้ก็เป็นพูดง่ายๆฟอร์มกำลังดีจัดด้วยกันทั้งคู่นะก็คงจะเป็นคู่ที่น่าจะสนุกนะครับแล้วก็อูไนเอเมรี่ก็หวังที่จะเข้าชิงนะเพราะว่าเพิ่งอกหักจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนคริสตัลพาเลซเองก็ เราต้องเอาใจเชียร์นะไม่ใช่เราเอาใจเชียร์แล้วแต่จะเชียร์แล้วกันพอแอสตันวิลล่าก็มีเอมิลิโนมาร์ติเนสนะครับส่วนเอ็ดดี้เอ็นเกเทียก็จะมีส่วนคริสตัลพาเลซก็จะมีเอ็ดดี้เอ็นเกเทียใครรักใครชอบใครก็ ลุ้นไปแต่ใจผมอยากให้คริสตัลพาเลซ เข้าซะหน่อยนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกคู่หนึ่งก็เป็นคู่ของแมนซีกับนอตติงแฮมฟอเรสต์โอ้โหคู่นั้นก็มันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไล่เรียงกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงเรื่องของบอลยุโรปตอนนี้ใจผมไปนู่นแล้ว ไปวันอังคารแล้วไม่ได้อะไรมากมายเลยตอนนี้ ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ การสนับสนุนช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหมึกแก้วคลาสสิก ของปาเต้นะครับแล้วก็รวมถึงหมูกระจกไร้พ่ายน้ำยำโอเฮเป้นะครับผมเมื่อวานนี้พี่น้องก็ให้การสนับสนุนกันมาแล้วรวมถึงทีมงาน AAU ที่ 21 ด้วย ทั้ง4รายการที่สนับสนุนช่องอยู่ก็ฝากพี่น้องแล้วกันมีแรงไหวมีกำลังพอก็สนับสนุนกันมาไม่ติดไม่ขัดเมื่อวานพี่น้องใน Facebook ครับก็พี่นัตตี้นะก็ทักไลน์กันเข้ามาแล้วก็ช่วยอุดหนุนกันเนี่ยครับโอ้โหมันเป็น กำลังใจนะที่ทำให้มีกำลังใจในการที่จะทำช่องต่อนี่แหละพูดตรงๆเราก็ต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะก็ถ้าพี่น้องนอนกันไม่สนับสนุนกันก็ไม่รู้ใครจะมาสนับสนุนแหละใช่ไหมก็ฝากดูคลิปกันยาวด้วยนะครับช่วงนี้ แฟนบอลหายผมเข้าใจแหละชนะทีก็มาแห่กันเข้ามาทีพอไม่มีเตะพอไม่นั่นก็เงียบนะก็เข้าใจเราเข้าใจกันถือว่าเข้าใจกันละกัน <laughs> นะครับ พูดถึงพรีเมียร์ลีกพูดถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหน่อยฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาเล็งๆกันว่ากำลังพิจารณาเปลี่ยนรูปแบบ ในปีนี้สังเกตไหมเวลารอบน็อกเอาท์อ่ะเวลารอบ16 ทีมรอบ8ทีมถ้าเสมอกันในนัดที่2แล้วผลสกอร์มันรวมกันแล้วมันยังเท่ากันอยู่เนี่ยมันก็ต้องเตะต่อเวลา ไปอีกครึ่งละ15นาทีไปอีกมันอีกครึ่งชั่วโมงรวมทดเจ็บก็ไปอีกร่วม40นาที แต่เผื่อยังชนะกันไม่ได้ก็ต้องมายิงจุดโทษกันเขาดูแล้วมันยืดเยื้อ <laughs> เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเนี่ยฤดูกาลหน้านี้เลยนะครับ2นัดรวมกันหมายถึงรอบน็อกเอาท์นะ2นัดรวมกันและสกอร์ยังเท่ากันอยู่ ไม่ต้องต่อเวลา ไม่ต้องมีการต่อเวลาให้มันเยินเย่อ ถ้ายิงรวม2นัดแล้วจบ90นาทีทั้ง2เกมแล้ว จบ180นาทีทั้ง2เกมแล้วเสมอกันยิงจุดโทษแม่มเลย <laughs> เตรียมตัวมาเลยแบ่งละ5ข้างละ5มาแล้วไม่ต้องมาต่อเวลาให้มันเหนื่อยสงสัยกรรมการเหนื่อย <laughs> กรรมการเหนื่อยโอ้บางทีบางคู่เห็นไหม เตะตี 2กว่าจะจบตี 4ตี 4แม่งไม่จบเสมอกันต่อเวลาไปอีกร่วมกับครึ่งชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงเสร็จไม่รู้ผลแพ้ชนะยิงจุดโทษกันบางทียิงกัน 8-9 ลูกนู่นเลย เกือบ6 โมง <laughs> เกือบ6 โมงนะก็เขาไม่ได้เหตุผลอะไรก็คงจะให้มันกระชับขึ้นแหละ ให้มันกระชับให้มันดูแบบ ไม่ต้องมาอู้ไม่ต้องมาอะไรกันมากมายนะประมาณนี้90ใส่กันให้หมดเลยนะไม่ถ้าหมดก็ยิงจุดโทษไปเลยจบนะครับแล้วทีมอันดับ1 ถึง 8ที่ผมบอกว่าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ นะในฤดูกาลนี้เห็นไหมหลังจากที่ เราผ่านน็อกเอาท์มาได้ผ่านรอบ16มาได้เนี่ย นะครับมีอยู่แมตช์เดียวก็คือแมตช์ที่เราพอเราจะต้องมาเจอกับทีมที่จะต้องเพย์ออฟเข้ามาที่เราไล่ได้ไปเล่นนอกบ้านก่อนแล้วเล่นแมตช์2ในบ้าน ครับหลังจากนั้นทุกรอบเลยเราจะต้องเล่นในบ้านก่อนตลอด ไม่ว่าจะเป็นรอบ8ทีมรอบรองนี่นะก็ต้องเล่นในบ้านก่อน นะครับเพราะฉะนั้นมันดูแล้วเหมือนกับ เริ่มจะมีอันดับไปทำไมนอกจากเงินรางวัลปีหน้าเขาเลยอย่างนี้เลย เขาบอกเลยบอกว่าปีหน้าทีมที่จบลูกทีมที่จบใน group phase 1 ถึง 8 1 ถึง 8เหมือนเดิมนะรูปแบบจะเหมือนเดิม1 ถึง 8ทีมอันดับ1ถึงอันดับ8คุณจะได้สิทธิ์คือได้เล่นในบ้านนัดที่2ทั้งในรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วก็รอบ4ทีมสุดท้ายด้วย ก็โอเคนะ คือพูดง่ายสมมติ Arsenal เราผ่านเข้าสู่รอบ group phase เป็น1 ใน 8นะได้เล่นในบ้านตลอดเลยไม่ว่าจะเจอใครรอบไหนแต่ก็ดีก็ ให้เกียรติหน่อย ให้เครดิตหน่อยให้โบนัสหน่อยนอกจาก เงินที่ได้แล้วเนี่ยผมว่าดี แต่ว่าการเล่นในรอบในเล่นในครั้งที่2ของในบ้านมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนึกออกว่า มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปอย่างนัดแรกเนี้ยโอ้โหอย่าง ราชันชุดขาวเห็นไหมเล่นนอกบ้านก่อนกะเล่นในบ้านนัดที่2นี่กะสบายเลย <laughs> พอออกนอกบ้านเละ เละเสร็จในบ้านมันไล่ไม่ทันนะมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าถามว่าได้เปรียบไหมในการเล่นนัด2ในบ้านผมว่าดีเพราะว่าสามารถที่จะ ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมอะไรได้มากขึ้นนะครับและนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือทีมจากประเทศเดียวกันจะไม่เจอกันก่อนถึงรอบ8ทีมสุดท้าย อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจากประเทศเดียวกันเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ group phase เลยป่ะ group phase ก็คงไม่เจอกันหรือเปล่าพอ group phase ไม่เจอกันในรอบ16ทีมสุดท้ายก็จะไม่เจอกันเขาบอกว่าจน จะไม่เจอกันก่อนถึงรอบ8ทีมสุดท้ายเพราะนั้น16ทีมสุดท้ายก็มีโอกาสเจอกัน นะเขาดูในกรณี ไม่รู้ทีมจากสเปนไปโวยวายป่ะ <laughs> เรอัลมาดริดจะต้องมาตัดกันเองกับ ตัวของ แอตมาดริดแล้วก็เยอรมันนะต้องไปตัดกันเองเห็นไหมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้องมาตัดกับบาเยิร์นเนี่ยมันก็ดูก็แบบมันเหมือนกับแหมมาเจอกันเร็วเกินไปอะไรประมาณนี้นะเขาก็เลย แว่วๆมานะแต่ยังไม่รู้ว่าจะ confirm อะไรแต่แนวโน้มมีค่อนข้างสูงครับก็มือ3กดนี่เองนะในเรื่องของ ต่อเวลาไม่มีต่อเวลาแล้วเสมอกันในเวลายิงจุดโทษเลยไม่ต้องมาต่อแล้วรวมถึงอันดับ1 ถึง 8จะได้เล่นในบ้านนัดที่2ซึ่งถือว่าได้เปรียบรวมถึงทีมจากชาติเดียวกันจะไม่เจอกันตั้งแต่รอบ16ทีมสุดท้าย ก่อนถึงรอบ8ทีมสุดท้ายเพราะนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องมาไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าอย่างไงนะ มาดูกูรูหน่อย กูรูคนนี้นะครับที่ ไม่ค่อยจะกินเส้นเราเท่าไหร่นะก็คือมิดฟิลด์พันดุ <laughs> ดุเหมือนหมาต้องใช้คำว่าดุเหมือนหมาไล่เตะไล่เสียบพาทริกเวล่าและโอ้ถ้าใครจำได้รอยตีนไม่ใช่รอยคีนนะอดีตมิดฟิลด์ พันดุของ แมนยูเขาเอ้ยมาแปลกแต่ผมไม่ได้ตื่นเต้นดีดาอะไรนะแค่เอาข่าวมานะครับเอาข่าวมาให้เห็นว่า รอยคีนครับนักวิเคราะห์ชื่อดังอดีตนักเตะดังของแมนยู <laughs> นะครับ ได้วิเคราะห์เส้นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไว้ดังนี้เขาบอกว่าเขามั่นใจว่านัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ มันจะเป็นคู่ชิงที่น่าจะถูกชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้ว <laughs> ไอ้หาเล่นของเนี่ย นะมันถูกกำหนดไว้แล้ว ว่าคู่ชิงชนะเลิศปีนี้คือ บาร์เซโลนาจะชิงชนะเลิศกับ Arsenal ฟันธงแบบนี้เลยนะครับเขาบอกเลยบอกว่าเขายกย่อง การเล่นของดิคแคนไลส์เป็นอย่างมากครับเขาบอก2ประตูของเขาที่ทำในรอบ8ทีมนั้นนะโอ้โห มันน่าทึ่งครับมันมาจากการทำฟรีคิกที่มหัศจรรย์เขาก้าวข้ามความเป็นนักเตะธรรมดาไปแล้วนี่โอ้โหแม่ไม่รู้กินอะไรก็ไปไม่รู้กินอะไรก็ไปพี่รอยคีน ช่วงหลังนี่เจอแพทริกเวล่าบ่อยนะครับทำรายการอะไรกันบ่อยแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้แต่ช่วงหลังเนี้ยไม่ค่อยได้รับเพราะว่าพี่เวล่าต้องไปคุมทีมในอิตาลีไม่ค่อยได้เจอกัน <laughs> นะไม่รู้ไปอะไรนะเขาบอกว่าตอนนี้ดูดิแคนไลท์เนี่ย ครบเครื่อง ทั้งพละกำลังพรสวรรค์เทคนิคการอ่างบอลการเข้าหาช่องว่างรวมถึงการยิงประตูโอ้โหเขาบอกดูครบเครื่องมากกว่ากองกลางคนอื่นๆทั้งหมดเลยเขาวิ่งแซงนักเตะคนอื่นได้ และเขาเต็มไปด้วยเทคนิคมากมาย เขาดูแข็งแรงมากๆขึ้นเรื่อยๆเขาบอกเลยปัจจัยที่จะทำให้ Arsenal เข้าชิงก็คือพี่ข้าวดิคแคนไลส์นะครับอันนี้เป็นมุมมองของรอยคีนนะแม่งก็ฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแตกเลย <laughs> เฮ้ยแต่เราก็เชื่อนะเขาไม่ได้บอกนะว่าจะไปถึงแชมป์ไหมแต่เขาทำนายเลยบอกว่ารอบชิงชนะเลิศจะเป็นบาร์ซ่าจะสามารถผ่านอินเตอร์มิลานได้และบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ Arsenal เราสามารถจะผ่านปารีสแซงต์แชร์แมงได้เช้าๆนี่แม่งพูดผิดพูดถูกอีกมาว่ากันนะยังมาจับผิดกันอีกนะ มันคิดถูกแล้วแต่ปากมันไหลเข้าใจหน่อยเข้าใจหน่อย <laughs> นะก็ฟันธงแบบ ไม่กักเลยว่า Arsenal เราจะต้องไปชิงกับบาร์ซ่าแน่นอนเอาเดี๋ยววันคืนอังคารนี้ก็รู้นะคืนอังคารนัดที่1ยกแรกก็รู้แล้วครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมง เมื่อวันก่อนที่เราเตะกับ ล่าสุดเนี่ย กับคริสตัลพาเลซแล้วเราเสมอเข้าไปเห็นไหมเราก็ส่งนักเตะมีโลมั่งแต่ยังใช้ตัวหลักอยู่นะครับในขณะที่เมื่อคืนแล้วเราก็ถูกว่านะว่าจะไม่เก็บไม่อะไรนะมาดูครับเมื่อคืนนี้ เราเตะกันเมื่อวันพุธใช่ป่ะ เราเตะกันวันพุธ นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยวันศุกร์คืนศุกร์เนี่ย ปารีสแซงต์แชร์แมงลงเตะนะพี่น้อง เขาเตะคืนวันศุกร์นะ ศุกร์แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปเตะวันอังคารเขามาเยือนเรา เขามีเวลาพักน้อยกว่าเรา2วัน หรือบอกว่าเราเตะตั้งแต่วันพุธแล้วเราได้พักของเขาเตะศุกร์ แล้วเขาได้พักกี่วันเอง นะ เมื่อคืนนี้เขาเล่นกับนิสครับแล้วก็แพ้ไป3-1แพ้นะแพ้นิส3-1เลยอดเป็นแชมป์ไร้พ่าย อดเลย นะโอ้แต่พี่แกยิงในลีกโคตรเยอะแม่งยิง84เม็ดนะแต่ว่ามาเซลอีกทีมนึงก็ยิงเยอะเหมือนกันนะ60กว่านะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อคืนนี้เล่นและแพ้ก็ทำให้ตัวเองเป็นแชมป์ไม่สามารถเป็นแชมป์ไร้พ่ายได้แพ้ไปแล้วครับแพ้นิสคาบ้าน1-3แต่นั้นไม่สำคัญไม่ใช่ปัจจัยสำคัญเพราะว่าเขาเป็นแชมป์ลีกแล้วไอ้เราก็นึกว่าสงสัยหลุยส์เอลิเก้เนี่ยไม่จะต้องพักตัวเว้ย ต้องพักตัวที่ไหนได้นะครับ ดอนนารุม่าลงนะครับฮาคิมี่ลงนะครับมาควินยอสลงปาโชลงเมนเดสลงแผง back four เขาลงแบบเต็มทีมเลยนะครับ เนเวสวตินยาลุยส์นะครับลงเป็นแผงมิดฟิลด์แผงหน้าเขาดูเอเดมเบเล่แล้วก็คาวาเชเลียนะโอ้โห ลงแบบเต็มเต็ม ลงแบบเต็มเต็มจริงๆเพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนกับว่าลักษณะคล้ายๆกันแหละ ให้ความต่อเนื่องของร่างกายให้ความต่อเนื่องของเกมไม่พักให้มันล้าเกินไปก่อนที่เขาก็จะมีการเปลี่ยนตัวนะแล้วก็ต้องเข้าใจกันแหละนะเปลี่ยนตัวเอาตัวจริงออกนะครับอย่างตัวของ ดูเอเนี่ยก็ถูกแทนโดยแบดดี้บาโคล่านี่อาจจะได้ลงเล่นตัวจริงก็ได้นะในทีที่59แล้วก็ตัวของวาเลนแซเอเมรี่ก็ลงแทนตัวของเจ้าในเวสให้พักครับในทีที่68ครับอุสมาเดมเบเล่ก็ได้พักครับกอนซาโลรามอสลงเล่นแทนนะผ่านไปประมาณชั่วโมงนึงแหละเอลิเก้เขาก็เปลี่ยนตัวแล้วนะแล้วก็ลูคัสบาลาโดลงมาเล่นเซนเตอร์แทนมากินยอสในที69แล้วก็78ครับตัวเซนนี่เมยูลูก็ลงแทนเฟเบนหลุยนะก็เขาก็ประมาณนี้แหละประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงก็พักตัวเพื่อที่จะเตรียมทีมเจอกับเราเห็นป่ะเขาเองเขาก็ต้องใช้ความต่อเนื่องไม่ใช่ว่าโอ้โหเฮ้ย มาได้พักได้ มีแมตช์2แมตช์แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะได้เตะกับ UCL แล้วพักแม่งหมดเลยเขาก็ไม่ทำอย่างนั้นเพราะนักเตะถ้าเผื่อได้พักนานๆนะ 7-8 วันโดยที่ไม่ได้ลงเป็นแมตช์ฟิตเลยอ่ะเป็นแมตช์แข่งเลยอ่ะ มันจะมีอาการอืดๆเอื่อยๆลองทำงานเนี่ยแล้วลองหยุดสัก 3-4 วันเนี่ยเป็นไงโอ้ยวันที่จะเริ่มทำงานรู้สึกเป็นไงโอ้ยใช่ไหมมันจะมีอาการรู้สึกโอ้ไม่กระปรี้กระเป๋า อยากจะพักต่อนอนต่อมันเป็นแบบนี้แหละเพราะนั้นนี่แหละครับคือวิธีการบริหารทีมก็คือ ไม่ว่าจะยังไงคุณจะมีมันพักเท่าไหร่แมตช์จะไม่สำคัญเท่าไหร่แต่เขาจะต้องเอานักเตะเหล่านี้ลงไปเพื่อรักษาระดับรักษาความฟิตรักษาจังหวะนะครับก็คงจะประมาณนี้นะเมื่อคืนนี้ทำไมชาร์จ iPad ไม่เข้าตอนนี้แบตเหลือน้อยลงเหลือเกิน ก็อย่างนี้แล้วกัน ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตอนนี้มีปัญหากับเราแล้วมีปัญหากับเราเราก็ไม่รู้ไปจะไปเล่นแง่อะไรกับเขาไม่ควรนะเพราะว่าตามกติกาเนี่ยเวลา ทีมเยือนจะมาเนี่ย เราจะต้องให้โควต้าทีมเยือนนะครับอย่างน้อยต้องประมาณ 4% ประมาณ 5% ของความจุของสโมสรของความจุของที่นั่งตอนนี้เลอกิฟครับ เลอกิฟสื่อของฝรั่งเศส รายงานข่าวมาบอกตอนนี้ Arsenal กับปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังมีปัญหาเรื่องสงครามจิตวิทยากันอยู่ <laughs> นะครับเฮ้ยเราก็ต้องดีๆนะเว้ยเพราะเราไปแมตช์เข้าแมตช์2เดี๋ยวโดนเขาเอาคืนนะโดนจิตวิทยาครับแล้วตอนนี้ Arsenal ปล่อยตั๋วให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยตั๋วจำนวนเพียงแค่ 2,500 ใบจากที่เคยตกลงกันไว้ก่อนว่าจะให้ตั๋ว ทีมเยือนประมาณ 3,000 ใบนะครับเพราะตามกฎของยูฟ่าเนี่ยเจ้าบ้านจะต้องจัดสรร ตั๋วให้กับทีมเยือนอย่างน้อยๆนะครับ 5% ของความจุ ของสนามเนี่ย นะเพราะนั้นเราจุได้ 60,000 ถ้าเผื่อ 10% ก็ 6,000 ถ้าเผื่อ 5% ก็ประมาณ 3,000 ประมาณนี้นะคิดตามผมทันนะต้อง 5% ของความจุสนามเพราะนั้นทีมเยือนอาจจะต้องได้ตั๋วอย่างน้อยๆประมาณ 3,000 แต่ว่า Arsenal ให้ตั๋วทีมเยือนในนัดนี้เพียงแค่ 2,500 ที่นั่งคิดเป็นแค่ 4% เขาก็เลยโวยวายว่าเอ๊ะทำไมให้ตั๋วน้อยเหลือเกินครับ Arsenal ให้เหตุผลนะครับทีมเราให้เหตุผลว่าสาเหตุที่ให้ตั๋วน้อย เนื่องจากว่าจะต้องกำหนดเรื่องความรักษาความปลอดภัยในท้องถนนเนื่องจากว่าในวันอาทิตย์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้จะมีการจัดลอนดอนมาราธอนครับก็คือการแข่งขันวิ่งมาราธอนนะในกรุงลอนดอนและจะทำให้คน ทั่วสารทิศเนี่ย จะมารวมกันกระจุกอยู่ที่ลอนดอนเพราะฉะนั้นเพื่อรักษาความปลอดภัยก็เลยจะ จำกัดตั๋วของแฟนบอลไม่ให้มาเยอะมากเกินไปอันนี้ไม่รู้ฟังขึ้นไม่ขึ้นนะก็แล้วแต่ละกันว่าเปเชเนี่ย เขาก็มองแหละว่าเฮ้ยมันตะกดมันก็ต้องกดนะเว้ยอย่างน้อยมันก็ต้อง 3,000 น่ะนี่หายไป500ได้เสียงเชียร์กูจะไม่ดัง <laughs> อันนี้หัวอกเขาหัวอกเราเราเข้าใจกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ ทางเปเชก็กำลังยื่นเรื่องไปยูฟ่าครับเพื่อขออุทธรณ์ยังไงขออีก500ใบได้ไหมให้มันครบ 3,000 เธอนะให้ครบ 3,000 นะเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบนะครับเพราะตอนนี้ก็ต้องอุทธรณ์ก่อนดูว่าจะเป็นยังไงนะ ถามว่าเกี่ยวไหม เอาแบบตรงๆนะเอาแบบตรงๆนะคนยังไงมันก็มา คนยังไงมันก็มาอย่างมาราธอนลอนดอนลอนดอนมาราธอนก็เป็นเทศกาลที่แบบคนเยอะแน่ๆนะ เราก็อย่าไปยื้อเขาเลยให้ไปเถอะอีก500ช่างแม่ง <laughs> นึกถึงไว้ว่าเดี๋ยวเวลาเราไปเยือนเขาอ่ะนะโอ้เขาก็ต้องมีวิธีที่จะจัดการเราเหมือนกันแหละเหมือนกรณีที่เรอัลมาดริดเห็นไหม แมตช์แรกที่เราเล่นในบ้านโอ้โหแสงเสียเอฟเฟกต์นี่แม่งเต็มจัดเต็มเลยพอไปเตะที่บ้านเขาโอ้โหเขาก็จัดเต็มเอาคืนเราเหมือนกันนะที่แต่ว่า ประสาทเราแม่งแข็ง <laughs> เพราะนั้นก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะอุทธรณ์ได้ไหมจะขอตั๋วอีกสัก500ได้ไหมถ้าถามผมให้ไปเถอะ ให้ไปเถอะ เรื่องเล็กน้อยแค่500นะแต่ว่าถ้าเรื่องความปลอดภัยอันนี้เดี๋ยวก็ไปคุยกันว่ามันซีเรียสจริงจังขนาดไหนในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยกับอีกแค่อีก500คนนะก็ว่ากันนะครับคงจะประมาณนี้ก่อนนะสำหรับวันนี้นะวันที่พวกเราไม่ได้เตะก็เอาความคืบหน้าอะไรมาไล่เรียงกันแล้วรอบทสัมภาษณ์พี่ต้าแล้วก็ ประวัติที่เราเคยเจอกับปารีสเซงต์แชร์แมงเป็นยังไงอ่ะไหนๆก็มาแล้วนะครับการพบกันระหว่าง Arsenal กับปารีสเซงต์แชร์แมงครับเดี๋ยวผมค่อยเล่าประวัติแล้วกันนะจริงๆปารีสเซงต์แชร์แมงเนี่ย เป็นทีมที่แบบไม่ค่อยเท่าไหร่เอาจริงๆไม่ค่อยเท่าไหร่ก่อนหน้านี้ พอมาถึงยุคนั้นนะฝรั่งเศสเนี่ยจะดังก็คือพวกบอร์โด มาเซย์นะโอลิมปิกมาเซย์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโคตรดังเลยนะครับ AS มอนาโกโอลิมปิกลียงเนี่ยพวกนี้แม่งแบบดังมาก่อนปารีสเซงต์แชร์แมงทีมเมืองหลวงก็จริงก็ในระดับหนึ่งไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่พอปี 2011 ปี 2011 เจ้าชาย <laughs> เจ้าชายหรอก ชี้ก็บอกว่าของซาอุหรือไงกลุ่มทุนไม่รู้ซาไม่ใช่ ของอิมิเรต เพราะว่าสปอนเซอร์เขาเหมือนกันกับของ Arsenal นะกลุ่มทุนจากอิมิเรตครับเข้าไปเทคโอเวอร์ ปารีสเซงต์แชร์แมงเงินถุงเงินถังมา เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับแมนซิตี้ได้กลุ่มทุนจากอาบูดาบีเข้ามาเหมือนกัน พอเข้ามาถึงอะไรเม็ดเงินแม่งหล่นมาเต็มเลยทีนี้โอ้โหพี่แกสรรหาอยากจะได้ใครกูเอามาหมดค่าแรงค่าตัวเท่าไหร่กูทำได้หมดเนี่ยครับคือจุดเปลี่ยนของวงการฟุตบอลฝรั่งเศสเลยก็คือปี 2011 ที่พอเงินถุงตุ้มเข้ามาสู่ปารีสเซงต์แชร์แมงทีนี้แหละเห็นไหมตัวดังๆมากันหมดแล้วเดี๋ยวผมค่อยไล่เรียงให้ฟังแล้วกันว่า ช่วงตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยตั้งแต่กลุ่มทุนของ แขกนะอาหรับเข้ามาเนี่ยปารีสแม่งเปลี่ยนแปลงยังไงโอ้โหแต่โดยเฉพาะที่เห็นได้ชัดคือเรื่องเม็ดเงินและบรรดาดาวสตาร์ทั่วโลกแม่งต้องไปปารีสนะครับนะแม้ว่าลีกของตัวเองจะเหมือนอ่อน <laughs> มันเก่งไม่กี่ทีมอ่ะเอาพูดตรงๆไม่ได้ขิงนะลีกฝรั่งเศสนะนับทีมได้ผมว่าไม่เกิน6ทีมอ่ะที่ดูแข็งแรงแข็งแกร่งอ่ะใช่ป่ะนอกนั้นก็ไม่เท่าไหร่ จริงๆครับมาดูสถิติการเจอกันระหว่างปารีสเซงต์แชร์แมงกับ Arsenal หน่อยนะนู่นเลย ปี 1993 ในเจอฟุตบอลยูโรเปียนคัพวินเนอร์คัพตอนนั้นคัพวินเนอร์คัพก่อน คัพวินเนอร์คัพเมื่อก่อนเนี้ยจะเป็นถ้วยสำหรับแชมป์ FA คัพของแต่ละประเทศเอามาเตะกันเมื่อก่อนจะมียูโรเปียนลีกยูโรเปียนคัพมียูฟ่าคัพนะยูโรเปียนคัพก็คือแชมป์อย่างเดียว ไม่ต้องเอาที่1ที่2ไม่มีเอาแชมป์อย่างเดียวแชมป์ของลีกแต่ละประเทศมาแม่งแบบแข็งโป้งอ่ะ ยูฟ่าคัพก็จะเอาอันดับ2อันดับ3นะครับแล้วก็ FA ครับ ก็จะเป็นถ้วยคัพวินเนอร์คัพนะในปี 1993-94 เนี่ย ในคัพวินเนอร์คัพครับเราเจอกันนะในรอบรองชนะเลิศนะแล้วก็เราไปเสมอเขาที่ปารีสได้1-1 แล้วก็ในนัดที่2เราสามารถที่จะชนะที่ไฮบิรี1-0 ทำให้เราเข้าไปชิงชนะเลิศกับปาม่าและชนะปาม่า 1-0 ปีที่คว้าแชมป์คัพวินเนอร์คัพได้ที่อลันสมิธยิงอ่ะนะนั่นแหละปี 1993-94 เจอกันนะครับปี 2016-2017 เจอกันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเริ่มมาเจอกันแล้วนะครับรอบแบ่งกลุ่มเสมอกัน2นัดนะเสมอกัน 1-1 แล้วก็ เสมอกัน 2-2 ในปีนั้นเนี่ยเราจบอันดับ1ของกลุ่มนะโดยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะในปี 2016-2017 นะครับและปี 2024-25 ที่เพิ่งเจอกันเมื่อไม่กี่เดือนมาเนี่ยนั้นในรอบ group phase น่ะเราชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้2-0นะครับจากการยิงของบูกุโยซาก้าแล้วก็คลายฮาแวตรู้สึกคลายฮาแวตยิงก่อนแล้วก็บูโยซาก้ายิงลูกที่2นะเพราะฉะนั้น ในเจอกันทั้งหมด5ครั้งเรายังไม่แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็ เดี๋ยวมาดูกันวันอังคารนี้นะเดี๋ยวว่าใกล้ๆ ก็จะมีอะไรอัปเดตเรื่องของการจิตวิทยาอะไรต่างๆที่มันมากูรูแล้วก็บรรดา ทีมต่างๆเนี่ยบรรดาสถาบันต่างๆเนี่ยให้ใครนะครับแต่พูดตรงๆนะ เขาให้แบบสูสีมากทั้งคู่เลยนะ ทั้ง Arsenal ทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงทั้งอินเตอร์มิลานกับตัวของบาร์เซโลนาเนี่ยเขาให้โอกาสเปอร์เซ็นต์กัน ประมาณ 2% ห่างกัน 2% เท่านั้นเอง 5 1 4 9 อะไรประมาณนี้นะแต่ก็ต้องรอดูผลการแข่งขันนัดแรกก่อนก็ดูดิเขาจะแม่นไหม ต่างชาติเขามองกันว่า Arsenal จะเข้าไปชิงกับบาร์เซโลนาในขณะที่กูรูเมืองไทยเขาบอกว่า Arsenal จะเสร็จปารีสแซงต์แชร์แมงส่วนมากเลยนะครับ ไปฟังได้เลยกูรูหลายคนเขาบอกเลยบอกว่า Arsenal ไม่น่าจะ ผ่านปารีสแซงต์แชร์แมง ถามผม ผมว่าเราเจอทีมที่ดีที่สุดแล้วในโลกสำหรับเรอัลมาดริด ถามผมนะเอาแบบตัวผมเอาความคิดผมนะ กูรูเขาบอกว่าปารีสไม่เหมือนเดิมแล้ว ปารีสมีตัวรุกเข้ามาใหม่มีฮิชชามีอะไรเข้ามาเดมเบเล่อะไรมาแล้วแมตช์แรกที่เราเจอเขาที่เราชนะไปก็ไม่มีเดมเบเล่ นะนี่เขาวิเคราะห์อย่างเงี้ยว่าโอ้ยรูปแบบการเล่นของ ปารีสอยู่ในช่วงขาขึ้นมีตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพนะครับแต่กองหลังยังเป็นชุดเดิมนะ <laughs> กองหลังนี้เป็นชุดเดิมนะหน้าอันตราย ถ้าเปรียบเทียบเขาระหว่างเดมเบเล่นะเดมเบเล่ควิชชาแล้วก็จะมีทั้งตัวของดูเอและมีใครหลายคนเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับเรอัลมาดริดที่มี เอ็มบัปเป้ มีโรดิโก้มีจูดเบลลิงแฮม มี ใครกับวีนิซิอุสจูเนียร์คุณว่า2ทีมระหว่างเรอัลมาดริดกับปารีสแซงต์แชร์แมงหน้าใครแม่งเวอร์กว่ากันเอาแบบตรงๆนะดูเห็นเลย หน้าปารีสแซงต์แชร์แมงกับหน้า ของเรอัลมาดริด ทีมไหนดูเวิลด์ดูดีกว่ากัน ดูด้วยตาดูด้วยฟอร์มเนี่ย และขนาดเรายังเอาศูนย์หน้าเอาแพ็ค ไม่ให้หน้าเขาทำอะไรได้ของเรอัลมาดริดเอาอยู่กองหลังเราเอาอยู่ ไม่ได้ประมาทไม่ได้มาบอกว่านู่นนี่นั่นนะแต่เอาจากที่ดูอะแล้วคิดดูเรากองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงจะเอาเราไหวเหรอ <laughs> ไม่รู้นะก็ลองดูแล้วกันแต่ผมก็ ต่างชาติเขาให้เราเหนือกว่าแต่กูรูเมืองไทย เขาบอกหลายสำนัก เกือบทุกสำนักเลยมั้งบอกว่าเราจะไม่ผ่านปารีสแซงต์แชร์แมงก็ลองดูแล้วกันว่ากูรูเมืองนอกกับกูรูเมืองไทย คนไหนจะเก่งจะน่าแหกแตกกว่ากันอ่ะเดี๋ยวว่ากันละกันประมาณนี้นะครับอ่ะเช้านี้ก็คงจะประมาณนี้นะก่อนที่จะไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็รอดูสถานที่ว่าจะไปที่ไหนผมไปแน่แล้วก็ไปร่วมฉลองกับลิเวอร์พูลน้องๆเขาหน่อยนะพอน้องๆก็ชวนมาก็เราก็ให้เกียรติกันแหละนะบอกแล้วไงว่า เมื่อถึงเวลาแล้วขับเคี่ยวจริงๆมาถึงเวลาถ้าเผื่อคุณจะฉลองแชมป์เราก็ยินดีจะไป <laughs> นะครับอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับทั้งสินค้าทั้ง4รายการในช่องอธิบายเพิ่มเติมนะครับก็สนับสนุนกันได้นะก็อยากให้ช่องอยู่นานก็ใครมีแรงกำลังเหลือก็ว่ากันใครไม่มีแรงก็ช่วยดูคลิปเป็นยาวๆอย่ากดข้ามโฆษณาก็ดีแหละเป็นการช่วยที่หวยไปในตัวด้วยนะครับยิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆเนี่ยแหละครับมันก็เป็นการดันช่องให้ช่องมันไปได้ไกลกว่านี้ละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับที่เว Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัย ส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่และเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศรวมถึงที่เจ้าที่อาสากู้ภัยที่สตงด้วยทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะพี่น้องไหลทางถ้ามันไม่จำเป็นไม่ด่วนไม่อะไรจริงๆอย่าไปจอด นะครับเพราะว่าอย่าไปคิดว่าคนไทยจะขับรถตามกฎกติกา 100% มันไม่มีหรอกครับไหลทางบางคนไหลทางบ้านเราที่เขาให้จอดสำหรับฉุกเฉินแม่งก็ยังวิ่งไหลทางกันมันมีหลายคนอย่างนั้นจริงๆเกิดอุบัติเหตุซึ่งผมไม่กล้าเข้าไปดูเลยรู้สึกหดหู่นะอ่ะก็ตามนี้แล้วครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ